สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดฟูดคนเด้อมาคำคำมื้อนี้พี่น้องคำแห้งเลยพี่น้องพี่ทุกคนหิวข้าวท้องห้องจอกๆนะ คอยผัดข้าวเที่ยงบ่ได้กินซ้ำเนาะ นึ่งข้าวค่ำมื้อนี้ข้าวก็กำลังสุกพี่น้อง นี่นั่งถ่ายสรุปข้าวเลย
สบายดีพี่น้อง
ถ่ายแต่ข้าวได้เลยพี่น้อง กินข้าวแรงเลยเนาะ ค่ำมืดแต่พี่น้องเอ้ยมิวกี้ยังไม่ได้เข้าบ้านซ้ำ นั่งคุกมุกก็พอกินข้าวได้เลย กินข้าวเนาะเครื่องคองอ่ะอยู่ในบ้านเบิดเลยแหละ
แล้ว เอาเข้าตู้นะ
เนี่ย เออปลานะบ่
ใส่ช่องลุ่มช่องแข็งอยู่
ต้องหุ่นต้องแข็งในมื้ออื่นเห็ดกินมื้อนี้มันค่ำมันมืดแห้งเลยบ่ได้เห็ดดอกมันข้าว
ใต้ให้ตารางนะคะ มันมืด ลืม อาหารหมา
หิวข้าวแห้งแห้งพี่น้อง
ตายแล้วตายแล้ว
เวทนี่ไปกินข้าว
ยัง
กินข้าวมื้อเช้านี่ทรายเติมเวทนี่ก็เลยบ่ค่อยหิวหิวที่เนาะ
ไม่เข่า
เป็นไงเป็นไง ไหนแก้วนะ
มิวกี้ข้าวกินเด้อพี่น้องเอ้ยพอดีมิวกี้ก็อยากนอนอีกเด้อ ตื่นแต่เว้น ค่ำมายุงกันหลายเด้อพี่น้อง ฮ้อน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 
แล้วเล่นเนาะ คือซาลาเปาอยู่เลย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แทนก็ไปให้ข้าวซาวดีดีกับเบาเบอร์เกอร์ ซาวดีดีกับเบาเบอร์เกอร์กับตะเก้าคือว่ากินตั้งแต่เว้นๆมื้อนี้ก็กินค่ำ นึ่งข้าวค่ำพี่น้องเผื่อข้าวสุกแห้งมืด บ่แม่น หกโมงกว่าบ่หรือทุ่มหนึ่งก็บ่ฮู้ตอน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง ฝนตกลายมือมื้อนี้เราก็สิเห็นแดดพี่น้อง แล้วแล้วมันก็ ข้าวฮ้อนกินก็ฮ้อนได้พี่น้อง ของกินเฮามื้อนี้ก็มีอย่างเดียวแล้วก็น้ำซุปแล้วก็ผักพี่น้อง บ่มีแนวกินอันนี้ ซื้อมาเนาะซื้อมาแต่ตลาด นี่พี่น้องของกินเขาก็ได้ก้อยงัว ซื้อเนาะก้อยชิ้นงัวซื้อสำลามันบ่มีแนวกินพี่น้องซื้อมาแต่ตลาด เขาก็ให้น้ำซุปมานำ ผักน้ำเครือเขาเองเหลือสองหน่วย <laughs> มาเด้อพี่น้องหิวข้าวแห้งเลย
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวทำกันได้อ
กินข้าวเด้อลูกเอ้ยมิวกี้
วันนี้เอาลูกสาวมากินน้ำมาเนี่ย
กินข้าวเด้อมิวกี้
ข้าวเด้อมีที่
ป้าบ่วงน้อยอะไร บ่วงพกกัน
นี่คนหิวข้าว
มันขำใจแบบมันพวกที่กินเว้นกันเนาะ บางมือยากลูกอะ
น้ำซุป
เด็กกว่านี้ก็ยังมี
เข้ากันฮ้อนแท้เนาะ
ข้าวห้อนแห้ง โอ้โหเครือยังวะ นี่มันเด้อข้าว อืมเครือแก่
ทำลากันเลยเพล
ฮะกำลา
ยังไงล่ะ
ขึ้น
เนาะลวก
ไม่มีเรื่องมันจะแช่
คำชุกมันแข็งพอดเดี๋ยวเอาคำลา ข้าวเด้อนางน้อย
สดน้ำขวดมิวกี้เนาะ
ยุงกินนะ ยุงกินคนเด้อระวังน้ำหดหัวคนจะแสบนะคำขับรวมๆบริอาบน้ำแล้ว หัวลงออกวิววิวมัน
คือน้ำ
เย็นเย็นอยู่ทางนอก
คือน้ำเกี่ยวข้าวอ่ะ น้ำปลาข้าวแล้วเลย
อืม อืม
ไผก็หิวข้าวเนาะพี่น้อง ถ้าให้ไผ อุ้มก็ ไผก็อยากข้าว
มีคนอุ้มเนาะอยู่แหง
อย่าให้เด้อเดี๋ยวพอกินแล้วกัน
ยุงกินคนปะ หลักครั้งเขา เข้าบ้านยังถอดหมวกนะ
เดี๋ยวเบิ่งผู้นั้นเดี๋ยวเบิ่งผู้นี้
มันล้มอยู่เนาะ ใครไหนเดี๋ยวนี้อุ้มนั่งได้อยู่ เขากับใครนี่แหละน้องอะ งอแงแต่แต่ตอนอยากนอนนี่งอแงแห้งรีรอได้นอนยาก ตอนอยากนอนอยู่งอแงดับหนึ่งเลยจะบอก
เดี๋ยวเบิ่งผู้นั้น
อยากไปแล้ว หยุดปึ่ง
ปลาตีนเป็นได้เกลือ ก็ยาวเลยแหละ
โอ้ยโอ้นี่เขาบ่ให้กินสุกๆดิบ
ถ้วย เอาถ้วยปะ ขวบเพื่อคุณสักหน่อย นี่ให้แล้วเกินไปยังพี่น้องเอาไปคั่วเอง มันก็ไม่ได้แดงดอก
ๆแล้ว
กินกิน
กันจะคั่วนะ
ดิบบ่อีแผล
โอ้ย วิ่งบุ้มบุ้มนาง
นี่ยัง ชกเอาตื้อหิวไก่เหรอ
อะไร
ฮ้อน กินลาบกินมะเขือนี่มากมากเลยกับมะถั่วยังมีมะถั่ว
เกลือ
ฮ้อนดีเล็ดอ่ะ
เกลือ
เอาบ่
ก็ของเฮาเก่า
เกลือแก่
อัน คุเบ็ด มันยัง
แล้วอยู่ยังบอกมาค่ะวันนี้
น้ำมันแห้ง กูก็
เดี๋ยวรู้แล้วขอถือก่อน
กินไปก่อน ขาล้นลาบก่อนพี่น้องครัวโต๊ะครัวใหม่
อ่ะบิวบิวบิว
หิวข้าวแห้ง
อ้ำ
พอแล้วมัน หมอไว้จานข้าวให้งาด้วย
อ่า
เออจานข้าวหน้า
ครับ
เอาบ่วงเข้ามานำเด้อ
ข้าวหิวข้าว อืม
เอาบ่วงเข้ามานำ
เอามาเขืออ่า
เรียกเบิ่งผู้นั้นเรียกเบิ่งผู้นี้
เดี๋ยวเด้อ ตกมันค่ะ
ไอ้หน้าหักๆนี่คืออะไรอ่ะนะ
อืม
ไอ้หน้าหักๆไอ้คนหน้าหักๆนี่คือใคร
ใครหน้าหัก
กิน
น่ะ
กินแซลมอนบ่ ชิมซื่อ
หัวละแข้งนะมัน
อืม
หัวนี่มัน
อ่อนแต่ก็แซ่บ
เอาเพิ่มเก็บเอาใส่อันแค่นี้
มันขมบ่
โอ้ยอุ้มคนตรงๆนี่ก็ จนคนน้อย
ยังกินหยดนะ
นี่ค่ะตัวชุบนะ
เป็นมันดิบนะ
ธรรมดา
สุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์จน น้ำยังวะ
อันนี้สุกแล้ว
น้ำเปลือกข้าว แก่เรื่องเกลือมัน
เขาคนนี้ติดมือ
ห่อนไอ้ข้าวจกลงไปห่อนห่อน
เรียกเบิ่งผู้นั้นเรียกผู้นี้
แหละไทยนั่งแนวแหละ
ซุปก็เห็ด
ว้ายน้ำลาย
เห็ดด้วยอ่ะ ซุปงอ ซุปรุ่นวะ
มึงได้น้ำลายเสร็จน้ำลายคนพอดี
อยู่แล้วก่อน เห็ดด้วยอ่ะ
เจอแล้วแม่งไหนวะ หน้ามันน้องก็บี้ชอบอะไรมิวกี้ นุ่งกินได้อ่ะ มองแม่งมองแม่งอยู่จนคน
เมื่อกี้บ่
มีคนหิวข้าวกินบ่อิ่มข้าว หิวข้าวแห้งกินบ่อิ่มแล้วเสร็จที่ไปแม่งกี้
เด้เอาบ่วงเนี่ยควักออก เอาปลายมัน
อืมยุงยุงยุง
บืนแล้วบัดนี้บืนแล้ว เมื่อยนั่งแล้ว ไปแล้วป่ะ
งำงำงำ
ยุงทองกินหน้า
ยุ่งลายยามผลนะ
จะแพ้หนูว่ายาก เป็นอยู่แล้วแบบนี้นะ
เป็นยัง
ไม่ชอบ มันก็เบะชอบอย่างนั้นแหละ
วิ่งเข้าวิ่งอ๋อ กินนม กินลายบนนมกิน
อีน่าเหรอล่ะ
ไม่ใช่คนเนาะ
แล้วในแพ้วยุงกินขาตีเนี่ย ไงนะป้า
ไปถึงกลางแล้ว ดึงเอามันหนึ่งโอ้ย
ยาจุดกันยุ่งเบิดเลย
อืม
บ่ได้จูดทำให้น้อง ข้าวบ่ได้จูด
นี่นะ
เอาเอาตีนใส่ที่เข่าแล้วไหม
อืม
ข้าวติดมึงเขาเลยเขาเรียนลายจุ หนึ่งหนึ่งประมาณเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สนิทกันเนาะพอพรคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เข้ากินเข้าไปวันคนน้อยรู้สึกแล้วพี่น้องยุ่งกันลายเนาะพอพรคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเลย
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ยังน้องแพรวค่ะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
ยุงกัดคาตบแล้วมันนั่งเข่าไล่ตัวของเขา
ยุงกัด